ตัดถุงใต้ตาอันตรายกว่าที่คิด วันนี้จะมาบอกนะคะว่าทำทำไมถึงจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดถุงใต้ตากับจักษุแพทย์ในการตกแต่งและเสริมสร้างค่ะ หรือ oculoplastic นั่นเองนะคะ เนื่องจากการผ่าตัดถุงใต้ตาค่ะ เจ้าก้อนไขมันเหล่านี้ค่ะ มีความเชื่อมโยงไปจนถึงไขมันที่อยู่ในเบ้าตาค่ะ และถ้าหากตัดไม่ดีนะคะ ก็อาจจะโดนกล้ามเนื้อที่กรอกตาได้ค่ะทำให้เกิดตาเหล่เห็นภาพซ้อนได้ค่ะ การผ่าตัดถุงใต้ตานะคะ ปัจจุบันมี สอง แบบนั่นเองนะคะ แบบแรกคือแบบมีแผลอยู่ข้างนอกนะคะ ซึ่งแผลเนี่ยจะชิดกับขอบเปลือกตามากๆนะคะ ซึ่งเจ้าแผลอันนี้ค่ะ ถ้าผ่าตัดไม่ดีนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดตาแบะได้ แผลเป็นดึงรั้งทำให้ตาเนี่ยดูแดงตลอดเวลาน้ำตาไหลได้ค่ะ ซึ่งการผ่าตัดวิธีนี้กับหมอนะคะ หมอก็จะผ่าในคนที่จำเป็นที่จะต้องตัดหนังตาจริงๆนะคะ หรือถ้าจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดแบบนี้ร่วมด้วยนะคะ ก็จะมีเทคนิคที่เย็บกระชับเอ็นตานะคะ เพื่อป้องกันตาแบะในอนาคตนั่นเองค่ะ แบบที่สองนะคะ คือการผ่าตัดแบบไร้รอยแผล แบบนี้เป็นแบบที่หมอผ่าตัดเยอะมากที่สุดนะคะ ซึ่งการผ่าตัดอันนี้ค่ะ จะเป็นผ่าตัดซ่อนแผลอยู่ด้านในนั่นเองค่ะ การผ่าตัดก็จะทำให้พักฟื้นไวบวมน้อยนะคะ แล้วก็ทำให้เหมือนกับป้องกันการเกิดตาแบะในอนาคตนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหานะคะถุงใต้ตานะคะ กังวลว่าเอ๊ะควรจะฉีดฟิลเลอร์ หรือควรจะต้องผ่าตัดดีนะคะ ก็สามารถส่งรูปมาปรึกษากับหมอได้ที่ beproudclinic นะคะ